สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะผมทุก2อาทิตย์ของวันพฤหัสต้องบอกว่าวันพฤหัสของทุก2อาทิตย์เนี่ยผมก็จะกลับมากับ patch Smash กันนั่นเองนะครับโดยในวันนี้ผมจะมาอยู่ใน patch วันที่ 24 ตุลาคมกันนะครับผมเป็นไงรอบนี้ไม่ลืมนะผมเพราะว่าเปิดโทรศัพท์ดูเมื่อกี้นะครับเป็นไง <laughs> มาเรามาพูดถึงสิ่งที่อัปเดตกันดีกว่านะผมใน patch นี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งเอาตรงๆแล้วก็มีไม่เยอะนะผมเหมือนเดิมนะผมสไตล์ตามเขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์ patch ของ Smash Legends นะผมก็คืออัปเดตน้อยนะผม คอนเทนต์อัปเดตเข้ามาน้อยนะผมใช้ต่ออย่างประหยัดนะฮะซึ่งสิ่งที่อัปเดตเข้ามาอย่างแรกเลยคือทุกคนจะเห็นตรงนี้นะผมนี่เลยนะผมกดไปป๊าบนี่นะผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมเหมือนเดิมนะผม skin ระดับเสียตังค์นั่นเองนะผมก็ให้ทุกคนเลยแบบว่ามีตังค์มาจะได้จับจ่ายใช้สอยกันนะผมก็คือมาซื้อกันได้นะครับซึ่ง skin ก็จะเป็นระดับ mythic เหมือนเดิมนะผมนี่เลยนะผม skin ระดับเสียตังค์นะเมื่อกี้ <laughs> ก่อนที่จะพูดถึง skin นะผมเรามาพูดถึง quest ดีกว่านะผมก็เหมือนเดิมนะผมทำ quest เพื่อรับแต้มนะฮะก็ผมไม่แน่ใจว่ามันรวมกันแล้วได้ 5,000 หรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะไม่ได้แน่นอน 100% นะฮะ 100% เลยนะครับผม <laughs> น่าจะนะ99 ก็ได้เผื่อผิดนะครับผมแล้วก็จะมีสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเหมือน patch ที่แล้วเหมือนเดิมก็คือตรงนี้นะผมเป็นประมาณว่า part กิจกรรมนั่นเองนะผมก็ให้มากดเอานะครับคือสำหรับใครที่แบบว่าทำ quest แล้วเขาจะได้รู้สึกคุ้มๆหน่อยนะเพราะว่าเอามาตรงนี้ได้นะผมเป็น part เอาตังค์ได้นะครับมาเรามาดู skin ของมังกรกันดีกว่านะแบบว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่เลยกดไปปุ๊บ ผมรู้สึกว่าเสียงน้องก็เหมือนเดิมเนื่องจากว่าน้องเป็นตัวละครที่ไม่พูดนะผมเวลาเสียงอะไรแบบนี้ก็จะเหมือนเดิมนะฮะแต่เสียงเอฟเฟกต์ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับผม รูปร่างตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไงค่อนข้างน่ารักนะครับผมกด MVP ไปหนึ่งที ประมาณนี้เดี๋ยวผมน้องมันจะเหมือนกับว่าเป็นสายเล่นเกมนะผมเป็นสายเกมนะเอฟเฟกต์ของทีมน้องมังกรชุดเนี่ยจะเป็นประมาณเกมนะครับผมเอฟเฟกต์มันจะเหมือนประมาณว่าในเกมอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงพอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับตีไป เจึบเจึบเจึบ ประมาณนี้ ถ้าตีมันก็จะมีเสียงแบบเสียงผมพูดไม่ถูกอ่ะว่ามันเป็นเหมือนเสียงเกมอ่ะ ประมาณนี้นะผมเป็นไง skill ใส่คน skill แบบชาร์จนะผม แบบนี้เจิบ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 โอเคชาร์จตีคน เสียงเปลี่ยนด้วยนะผมน่ารักดีนะเสียงนี้ <laughs> ulti นะผม ulti ของน้องเนี่ยคือจะมีแบบว่าหน้าขึ้นมานะผมแบบนี้นะฮะดู ปรับ ประมาณนี้ถ้าใช้โดนคนนะผมชึบ แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะผมก็สลับกันนะผมคือชุดสีม่วงที่ผมโชว์เมื่อกี้เอฟเฟกต์มันจะสีส้มๆเหลืองๆนะผมส่วนตัวนี้เอฟเฟกต์ก็จะเป็นม่วงๆนั่นเองนะผมแบบนี้เจ๊บเห็นไหม มันจะสีม่วงๆนะครับผมตอนนั้นสีส้มๆนะฮะก็สลับกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นการตัดกันหรือเปล่าหรือว่าเขาใส่ผิดก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ <laughs> เขาอาจจะใส่มาเพื่อให้มันตัดกันก็ได้นะผมแต่เขาก็อาจจะใส่ผิดก็ได้เช่นกันนะฮะเอาล่ะก็จบไปแล้วเหรอสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะผมซึ่งก็มีระยะทางเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 21 เดือน 11 เลยนะครับถ้าใครที่แบบว่ามีตังก็ลองมาจัดได้นะผมซึ่งผมคำนวณไว้คร่าวๆก็น่าจะประมาณน่าจะ9 ดอล2รอบนะผมถึงจะได้ของนะฮะน่าจะใช่นะโอ้โหเมื่อกี้ผมลองนับคร่าวๆดูนะผมดูเหมือนว่า quest เนี่ยจะได้น้อยลงนะฮะเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้สี่อาทิตย์เนี่ยรวมกันได้ 2,400 นะครับผม2,400 ใช่ไหมแล้วไอ้ตรงเนี้ยรู้สึกมันจะได้1,100นะผมก็กลายเป็น 3,400 นะฮะซึ่งตรงนี้ใช้500นะผมโอ้โหเหมือนจะเสียตังค์เยอะกว่าเดิมนะฮะผมน่าจะใช่นะถ้าผมนับไม่ผิดนะผมถ้าใครที่แบบว่านับแล้วแบบว่าได้ยังไงก็พิมพ์บอกได้แต่ผมนับรวมๆแล้วใน quest เนี่ยได้แค่ 3,400 เท่านั้นนะฮะ 3,400 หรือ 4,400 ก็ไม่รู้อ่ะผมนับผิดอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้นับผิดหรือนับถูกนะผมก็ลองนับให้ผมหน่อยนะครับถ้าเหลือ 3,400 นี่คือแย่มากนะผมเพราะปกติมันจะได้ 4,400 นะฮะโอเคจบไปแล้วกับกิจกรรมสำหรับเสียตังค์นะผมต่อไปจะเป็น skin ฮุกนะผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งผมซื้อมาแล้วนะผมก็จะเป็น skin ระดับนี้เลย skin ระดับทองคำนะผม <laughs> นี่นะผมตำนานทองคำของฮุกนั่นเองนะฮะ legend ทองคำนะครับก็ถ้าใครมีตังค์เหลือก็ลองไปซื้อได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดตมาตอนไหนนะผมนั่นก็คืออีเวนต์เช็คชื่อต้อนรับผู้พิชิตหน้าใหม่นั่นเองนะผมก็คือสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ login เข้ามานะผมใน7วันผมจะรับตัวละครไปได้เลยฟรีๆถึง7ตัวนะฮะมันจะเป็นตัวละครแบบสุ่มนะผมแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราสุ่มได้ตัวที่เรามีแล้วนะผมเราจะได้เป็นตัวละครเศษ rune นะผมตัวละครเศษ rune ด้วยนะจะได้เป็นเศษ rune ของตัวละครนั้นๆแทนนะผม100อันนะฮะจบไปแล้วกันอัปเดตทั้งหมดที่ผมเห็นนะผมที่ผมไม่รู้ที่ผมรู้นะครับถ้าขาดตกบกพร่องไปยังไงก็แจ้งให้ทราบได้นะผมต่อไปจะเป็น patch buff note กันนะครับซึ่ง patch buff note รอบนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะผมก็คือ buff นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะผมไม่มีตัวอะไรที่หวือหวามากนะฮะเอาตรงๆมีนะผมมันมีตัวหนึ่งที่ตายหายไปเหมือนเดิมนะผมโอเคเพราะงั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวละครที่รับการ buff กันดีกว่านะผมซึ่งตัวแรกที่ได้รับการ buff นั่นก็คืออลิสนั่นเองได้เลยนะผมน้องอลิสของเรานะฮะซึ่งอลิสก็จะได้รับการ buff ในฐานะของเลือดนะผม base HP นะจาก 4,200 กลายเป็น 4,300 นะฮะซึ่งพอผมเวล15แล้วก็จะกลายเป็น 2,450 นะผมก็คือเลือดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับตัวละครต่อมาที่ได้รับการ buff นั่นก็คือซุนโกคูของเรานั่นเองนะผมหงอคงนะฮะอย่างแรกที่ได้รับการ buff เลยก็คือเลือดเหมือนกันนะผมจาก 3,800 กลายเป็น 4,000 หน่วยนะฮะเวล15 ก็จะกลายเป็น 6,000 นะครับผมและอย่างต่อมาก็คือ basic attack นะผมการตีธรรมดากลางอากาศนะผม damage ขึ้นเพิ่มขึ้น 100 นะฮะจาก 200 กลายเป็น 300 นั่นเองนะผมอย่างที่ 2 ก็คือ skill นะผม skill กลางอากาศเนี่ยมันเขาบอกว่าปรับให้มันไม่ออกไปข้างนอกพื้นที่เยอะนะผมซึ่งผมก็ไป test มาแล้วมันจะถ้าเราใช้ skill ตรงเนี้ยตัวของเรามันจะติดๆนะผมมันจะไม่ค่อยออกนอกเท่าไหร่นะฮะแต่ตรงๆก็กลับไม่ได้เหมือนเดิมนะไม่รู้ว่าเขาปรับมาทำไมนะอันนี้ดูนะ ชึบ เห็นไหมมันจะเหมือนตันๆนะผมมันจะแบบว่ามันเหมือนมีพื้นที่ตันๆไว้อยู่นะผมมันจะไม่กระดับไปข้างหน้ากระดับไปด้านหน้านะมันจะไม่ขยับไปทางหน้าไกลเกินไปนะผมถ้าใช้ skill กลางอากาศไปเปลือยมันจะเป็นแบบนี้ ชึบเห็นไหมมันจะไถไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าใช้กลางอากาศไม่ใช่กลางอากาศดิต้องบอกว่าถ้าใช้แบบว่าใกล้ๆเหวมันจะเป็นแบบนี้ ชึบเห็นไหม มันจะมีค่อนข้างติดเหมือนกำแพงล่องหนนะผมมาบังเราอยู่นะฮะแต่ก็กลับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมและอย่างสุดท้ายผมก็คือท่า ultimate นั่นเองนะผมซึ่งท่า ultimate แล้วเนี่ยเดิมทีมันจะมี2 damage นะครับผมก็คือ damage ตอนจิ้มหรือตอนแหย่เข้าไปนะฮะแล้วก็ damage ตอนฟาดนั่นเองนะครับผมซึ่ง damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็น damage ตอนฟาดนะผมจาก600กลายเป็น600หน่วยนั่นเองนะครับก็คือ damage แรงขึ้นมา101นั่นเองจบไปแล้วก็ตัวละครที่รับการ buff ต่อไปจะเป็นตัวละครที่โดน nerf กันนะนั่นก็คือออกเตเวียนั่นเองนะครับผมออกเตเวียก็โดน nerf ง่ายๆเลยนะผมก็คือสิ่งที่โดน nerf แล้ว nerf อีกสำหรับออกเตเวียนะฮะนั่นก็คือท่า ultimate นั่นเองนะครับผม knockback ของมันเนี่ยลดลงเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยปุ๊บ มันก็ knockback ลดลงนะครับผมจบไปแล้วก็ตัวละครที่โดน nerf นะผมซึ่งก็ patch นี้ก็โดน nerf และโดนปรับได้แค่3ตัวเท่านั้นนะฮะต่อไปจะเป็นตัวละครที่โดน adjust กันนะผมซึ่งเป็นตัวละครที่แบบว่า นะ <laughs> ตัวละครที่โดน adjust นั่นก็คือไคเซอร์นั่นเองนะผมนี่เลยซึ่งไคเซอร์เนี่ยจะโดนปรับเปลี่ยนมา2อย่างนะผมอย่างแรกเลยก็คือ skill ของไคเซอร์นะผม cooldown ลดลง1วินะฮะจาก6วิเหลือ5วินะผมก็ skill ไวขึ้นนั่นเองนะผมแต่นะผมอย่างที่2นะฮะค่อนข้างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวเชียวนั่นก็คือท่า ultimate นั่นเองนะผมหวนคืนค่าเดิมนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหลังจากที่ไคเซอร์ได้รับการ buff นะผมอาจจะแบบว่าเป็นการ nerf ที่แบบว่ารุนแรงนะฮะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะผมก็คือคืนค่าเดิมนั่นเองนะครับก็คือเมื่อไคเซอร์เปิดท่า ulti ปุ๊บมันจะไม่ super armor ตลอดเวลาแล้วนะผมเห็นไหมมันจะหายไปแล้วนะผมก็จะ super armor แค่ตอนตีกับตอน skill เท่านั้นนะครับซึ่งก็เดิมทีเนี่ยมัน buff มาให้เป็นตลอดเวลานะผมก็หายไปแล้วนะผมก็จะมีแค่ตอนตีกับตอน skill เท่านั้นนะครับก็คนอาจจะเล่นน้อยลงนะผมสำหรับไคเซอร์นะฮะหรืออาจจะไม่เล่นเลยนะผมเนื่องจากว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะครับ <laughs> คือเอาตรงๆเนี่ยไคเซอร์จะเล่นในด่านยึดดินแดนยากมากๆนะผมเพราะว่ามันมีตัวขัดตัวอะไรเยอะนะผมพอเราเปิดท่าตีปุ๊บถ้ามันไม่ตัวแดงตลอดเวลาแล้วก็มีโอกาสโดนขัดได้นะผมซวยนะผมบอกเลยนะผมซวยแน่ๆสำหรับไคเซอร์นะฮะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ patch buff nerf ก็ผมมองว่าตัวเลือกตัวที่เรา buff กับตัวที่ nerf เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีตัวอะไรที่มันแบบว่ารุนแรงมากเกินไปนะครับผมแต่นะฮะตัวละครที่โดน adjust อย่างไคเซอร์นะผมก็นะแต่ว่าโดน nerf ก็ไม่เชิงนะผมเพราะมันคืนค่าเดิมของไคเซอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าไงเดี๋ยวเก่งเหมือนแต่ก่อนหรือกลางเหมือนแต่ก่อนก็ไม่รู้นะผม <laughs> ลองไปเช็คดูกันได้นะผมลองไป test ไปอะไรดูกันได้นะฮะส่วนกิจกรรมใหม่ก็จะเป็น skin ระดับเสียตังค์เหมือนเดิมนะผมยังไงก็ต้องเสียตังค์นะฮะไม่ว่า quest จะได้เท่าไหร่ก็เถอะคุณก็ต้องเสียตังค์ซื้อของยงนี้อยู่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตรงนี้300หรือตรงนี้700นะฮะแต่เอาตรงๆแล้วผมมองว่า skin มังกรรอบนี้สวยดีนะเอฟเฟกต์มันสวยดีนะผมเสียงมันก็เปลี่ยนเยอะดีนะครับไม่เหมือน skin ระดับเมื่อก่อนอะเอาตรงๆนะ skin ระดับเมื่อก่อนนี่คือมันเสียงเอฟเฟกต์มันงันๆมากเลยแต่สำหรับผมนะมันเหมือนเพิ่มมาให้แบบว่าเพิ่มมาให้เป็น skin ระดับ mythic เฉยๆอะมาแม่มดเนี่ยล่อมเปลี่ยนนิดหน่อยนะผมเป็น skin ระดับปาไพ่นะฮะ skin ระดับปาไพ่ด้วยนะ <laughs> ก็คือเสียงเอฟเฟกต์มันจะเป็นการปาไพ่นะผมมองว่ามันจะเปลี่ยนหน่อยนะส่วนล่าสุดนี่คือมังกรนี่เสียงเอฟเฟกต์เปลี่ยนเยอะมากนะผมมองว่าคุ้มทุนอยู่นะถ้าซื้อนะครับแต่ผมไม่มีตังค์นะผมก็ไม่ซื้อเหมือนเดิมนะฮะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ